45 ปีผ่านไปแล้วจากปี 19 เป็นอย่างไรกันบ้างตอนนี้อาจารย์วันวิชิตอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณจักรเพชรคุณชุติภพและก็ท่านผู้ฟัง 100.5 ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
ครับผมครับ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปทางด้านไหนกันบ้างครับ 6 ตุลาจาก 19 มาจนถึง 6 ตุลา 64 เนี่ยนะครับอาจารย์
45 ปีเราต้องยอมรับว่าเหตุการณ์หนึ่งที่อยู่ในภาวะที่ทุกคนต้องการหาคำตอบ
อืม ครับ
นะครับในเหตุการณ์เคลื่อนไหวทางการเมืองก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดคือ 6 ตุลา 19 45 ปีนี้มันทำให้สังคมไทยเรียนรู้คำคำหนึ่งออกมานะครับว่าวัฒนธรรมคนผิดลอยนวล
ครับ อืม
นะครับ
คนผิดลอยนวล
political impunity
อืม
ใช่ครับหมายความว่า ทุกวันนี้ญาติ พ่อแม่พี่น้องของนิสิตของนักศึกษาที่สูญหายที่ถูกกระทำทารุณจนเสียชีวิตเนี่ย
อืม ครับ
เขาไม่ได้รับคำตอบหรือการเยียวยา
ถูกต้อง
จากสาธารณะใช่ไหมครับจากรัฐเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ อืม
นะครับ คนที่ถูกกระทำนั้นตายฟรีใช่ไหมฮะภาวะแบบนี้มันทำให้ทุกคนเนี่ยมันเกิดภาวะเจ็บปวดทางจิตใจ
อืม อืม
นะครับแล้วก็แน่นอนว่ามันเป็นบาดแผลรอยช้ำด้านหนึ่งผมว่านี่คือรอยด่างทางประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทยที่เจ็บปวดที่สุดที่คนไทยต้องเรียนรู้แสวงหาคำตอบร่วมกันคำตอบที่ได้เราก็เรียนรู้แล้วนะครับว่า
ครับ
ความคิดเห็นการเมืองที่ความคิดเห็นที่แตกต่างเนี่ยมันนำไปสู่การเข่นฆ่าการประหาร
อืม
พี่น้องร่วมชาติได้กันได้อย่างโหดเหี้ยมอำมหิตที่สุด นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งมันก็ทำให้เห็นว่า
อืม
ความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับที่เป็นการขับเคลื่อนกระบวนการนักเรียนนักศิษย์นักศึกษาเนี่ยมันเกิดขึ้นมามากกว่า40กว่าปีแล้วใช่ไหมครับตั้งแต่14
ครับ
ตุลา 16 จนถึง 6 ตุลา 19 เนี่ย
ครับ
พลังนักศึกษาเนี่ยเคยเบ่งบานไว้ช่วงนั้นแล้วคราวนี้กลับมาช่วงนี้นะครับมันก็เป็นการ reverse กลับมาให้เห็นว่าขบวนการนักศึกษาก็อาจจะมีการไฮบริดปรับบทบาทของตัวเองและ
อืม
อืม
การเดียวกันรัฐก็ปรับบทบาทในการที่รู้แล้วว่าการเคลื่อนไหวการรับมือต่างๆเนี่ยนะครับการขับเคลื่อนทางการเมืองเนี่ยนะครับมันก็จะมีผลและมีค่าใช้จ่ายทางการเมืองค่าใช้จ่ายในการเคลื่อนไหวที่แสนแพงเหมือนกัน
อืม
หากการเคลื่อนไหวมันนำพาไปสู่ความแตกแยกผู้คนในสังคมเนี่ยอันนั้นก็ต้องมีผลค่าเสียหายที่ตามมาดังนั้น นับจากนี้เราก็เห็นว่า 6 ตุลา 19 จนมาถึง 6 ตุลา 2564 45 ปีเราได้เรียนรู้ว่า เห็นคำตอบที่ชัดเจนนะครับคุณจักรเพชรคุณชุติภพเนี่ย
ครับ
ครับ
ความคิดเห็นแตกต่างทางการเมืองมันยังดำรงอยู่ นะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะผ่านรูปแบบว่าไม่เผชิญหน้าชี้หน้าทุบทำร้ายทุบตีทำร้ายร่างกายเหมือน
อืม
อืม
เมื่อก่อน
ครับ
แต่มันอาจจะเป็นการประทุษร้ายทางวาจาด้วยภาษาบนโลกโซเชียล
ครับ
อืม
หรือการที่ ใช้ขบวนการของจำนวนของความมหึมาของแมสบนโลกออนไลน์การประเภททัวร์ลงถูกไหมครับว่าใครคิดเห็นที่มันถูกจริตก็มีคนมา
อืม ครับ
support ในขณะเดียวกันที่เพจแพลตฟอร์มที่สร้างขึ้นมาก็คอยปฏิบัติการ IO คอยจัดการคนที่เห็นต่างแล้วก็ อะไรปฏิบัติการการพอกพูนมวลชนให้คิดเห็นร่วมกับตัวเองว่าเอาด้วยไหมเนี่ยไอ้คนที่คิดเห็นอย่างเงี้ย
ครับ
มันไม่น่าจะเป็นความคิดเห็นที่ใช้ได้นะเราจะเห็นปฏิบัติการนี้ซึ่งกันและกันเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม อืม
ครับ และความแปลกความแตกต่างเมื่อ 45 ปีที่แล้วกับการเคลื่อนไหวของนักศึกษาในวันนี้แหละครับอาจารย์
อืม
มันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
อืม
แตกต่างไปพอสมควรนะครับว่าการสื่อสารสมัยก่อนการสื่อสารมันทางเดียวภาพข่าวออกมาที่มันได้รับการพิสูจน์
ใช่
การที่ถูกกล่าวหาใช่ไหมครับว่า
ครับ
อืม
กรณีละครของนักศึกษาในช่วง 6 ตุลา
อืม
19 ที่มันนำไปสู่ความแตกแยกที่ร้าวฉานที่สุด
อืม
มันไม่มีคำอธิบายจากฝั่งนักศึกษาหรือการจะอธิบายต่อมาก็ใช้เวลาอีกหลายปี
อืม
ถูกไหมครับแต่เดี๋ยวนี้มันชั่วโมงต่อชั่วโมงอ่ะมันโลกออนไลน์
ใช่ อืม
เอาอย่างนี้คุณจักรเพชรชุติภพอาจจะนอกเรื่องนิดนึง
อืม
เอาแค่เรื่องการหาเสียงคุณธรรมนัสเนี่ย
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
มันก็เห็นได้ว่าอันนี้มันก็เป็นการสื่อสารสองทางหากเป็นสมัยก่อนยุค
อืม
6 ตุลา 19 ก่อน 6 ตุลา
เนี่ย
19 ภาพการไปช่วยเหลือคนน้ำท่วมนะฮะ
ครับ
ลงน้ำมาจับเรือเนี่ยของคุณธรรมนัสเนี่ย
อืม อืม
ผู้คนอ่านในภาพหนังสือพิมพ์ก็โอ้โหเว้ยท่านแน่เว้ยท่านลงทุนลงแรง
อืม อืม หล่ออะไรว่างั้น
แต่พอมัน ใช่ใช่ใช่ท่านเล่นเกินเบอร์ถ้าพูดอย่างนี้ถูกไหมครับ
อืม อืมอืมอืม
แต่เข้ามายุค 45 ปีต่อมามันไม่ใช่แล้วเฮ้ยจริงเหรอที่ทำไมใส่เสื้อเหลืองทุกคลิปเลยเนี่ยอะไรเงี้ย
อืม อืม เอออืม
ถูกไหมมันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ลงไปศึกษาค้นคว้าแล้วเจ้าตัวเองก็ต้องเห็นว่าในการสื่อสารสองทางเนี่ย
อืม
ถ้าตั้งรับฝ่ายเดียวไม่ได้มันก็ต้องมีการแก้เกมหรือปรับแทคติกในการสื่อสารขึ้นมาใหม่
อืม
ถูกไหมครับในเนี่ยเราเห็นว่ายุคขบวนนี้กลับมาในเรื่องของเราขบวนการศึกษาก็เปลี่ยนไปแล้วว่าเขาต้องสร้างแพลตฟอร์มรักษามวลชนรักษา
ครับ
mass
อืม
แต่ในการยุคสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่สามารถรักษา mass ถ้าบางคนถูกดำเนินคดีความกฎหมาย
อืม
ใช่ไหมพ่อแม่ผู้ปกครองลูกพ่อเถอะอย่าเลยพ่อแม่เป็นห่วง
ครับ อืม อืม
แต่สมัยนี้มันก็มีอะไรหลายอย่างที่มันจะสามารถเป็นเครื่องมือเครื่องไม้ในการเคลื่อนไหวได้มันจะมีความแตกต่างแล้วโลกคือว่าโลกอะไร
อืม
ข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันเป็นยุคโลกไร้พรมแดน
อืม
นะครับ
ครับ
แม้ว่ามันเรื่องภายในประเทศเราจะควบคุมได้แต่ข้างนอกข้อมูลที่ไหลบ่าที่เขาวิพากษ์วิจารณ์หรือแสดงความคิดเห็นเนี่ยเราไม่สามารถปิดกั้นได้
ครับ อืม
นะครับ
อืม
ดูเหมือนว่าในยุคข้อมูลข่าวสารมันจะทางด้านนี้มันดีขึ้นแต่ว่ามันแต่ภาพรวมแล้วมันก็ยังดูเหมือนว่ายังเปลี่ยนแปลงอะไรหรือว่าเปลี่ยนแปลงรัฐบาลอะไรต่างๆไม่ได้นะอาจารย์อืมว่าไหม
มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับเพียงว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยมันยังดีขึ้นว่าต่างฝ่ายต่างอยากเรียนรู้ค้นหาความจริงแม้อีกฝ่ายหนึ่งจะไม่ประสานมือจะยอมรับในการเรียนรู้หรือหาแสวงหาทางออกร่วมกัน
อืม อืม อืม
มันอาจจะไม่เจอภาพทั้งนั้น
อืม
นะครับแต่การหาหลักฐานหาบุคคลที่หลงเหลืออยู่ในประวัติศาสตร์มาเผยแพร่มาบอกเล่าความจริงเนี่ย
อืม อืม
มันก็อาจจะเป็นการเยียวยาความรู้สึกของอีกฝั่งหนึ่งได้
อ๋อใช่
นะครับอย่างน้อยใช่ไหมครับว่ามีหนังสือมีตำรามีคลิปมีภาพความเคลื่อนไหวมีบทสรุป นะครับที่สรุปของเหตุการณ์หรือถอดบทเรียนนะพูดตรงๆ
อืม ครับ
ประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับข้อดีประวัติศาสตร์เราได้เห็นบทเรียน ถอดรหัสนะถอดบทเรียนสิ่งที่คนรุ่นเก่าทำทิ้งไว้แล้วกลายเป็นปัญหาแล้วก็หากมีปัญหาที่ยังไม่สามารถแก้ไขได้กาลเวลามันจะทำงาน
อืม
นะครับให้เห็นว่าไอ้ที่คนรุ่นก่อนเขาทำไว้มันถูกหรือผิด นะครับแม้ว่าในยุคสมัยนั้นเวลานั้นก็อาจจะว่ามันถูกต้องมันใช้ได้ใช่ไหมครับอย่างที่คุณจักรเพชรชุติภพเราเห็นภาพ
อ่า อืม
อะไรโศกนาฏกรรมบนใต้ต้นมะขามสาม
ครับ
อืม
หลวงเนี่ย
ครับ
ที่มีเด็กยืนยิ้มเด็กหัวเราะฝรั่งมันพูดแต่นี่คือรอยยิ้มที่ น่ากลัวที่สุดในโลกอ่ะเขาจำได้ใช่ไหมฮะรอยยิ้มของเด็ก 7 ขวบ8
อืมอืม
ครับ
ขวบอ่ะ
อืม
บอกนี่คือรอยยิ้มที่น่ากลัวที่สุดซึ่งคนไทยคงไม่เคยคิดอย่างนั้นแต่มุมมองภายนอกเขามองอย่างนั้น
อืม
ดังนั้นเนี่ยไงครับอย่างที่ผมบอกอะนะครับว่าโลกยุคมันเปลี่ยนไปนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยสิ่งที่ดีขึ้นเนี่ยเราได้บาดแผลที่มันอาจจะตกสะเก็ดหรือแห้งไปแล้วแต่อย่างน้อยเนี่ยแผลเป็นมันยังดำรงอยู่ดังนั้นแผลเป็นเนี่ยทุกครั้งที่มันอยู่ในร่างกายเราก็กลับมามองว่ามันเกิดมาจากอะไร
อืม ครับ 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 อืม ครับ
อันนี้คือบทเรียนที่เราได้เพราะเรารู้ว่ามันเกิดจากอะไรเราก็ไม่จับจะทำแผลบาดแผลมันเพิ่มเติมอีก
อืม
นึกออกใช่ไหมครับ
อ่า
ดังนั้น ความเคลื่อนไหวหรือการต่อสู้ทางการเมืองที่มันเป็นแบบอย่างนั้นนะครับ
อืม
มันก็ถอดบทเรียนให้ทุกฝ่ายแล้วว่าการใช้ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกสันติ และการในการความคิดหรือการนำเสนอความคิดสมัยใหม่
อืม ครับ
ที่มันอาจจะไปกระทบต่อโครงสร้างหรือเสาหลักนะครับหรือความเชื่อมั่นความเคารพของคนส่วนใหญ่เนี่ย
อืม อืม
บางครั้งกาลเวลามันอาจจะไม่สามารถตอบโจทย์แต่มันอาจจะยอมรับฟังได้แต่ไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างทันทีทันควันอันนี้ต่างหากเนี่ยที่พูดว่า
อืม
นักศึกษาเองก็ต้องถอดบทเรียนด้วยอันนี้ผมพูดถึงยุคปัจจุบัน
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ครับผม
ก็ปัจจุบันนะครับอาจารย์เห็นว่านิสิตนักศึกษาหลายคนก็สนใจเรื่องการเมืองมากขึ้นปีนี้เห็นสโมสรนิสิตจุฬาร่อนแถลงเรียกร้องให้รัฐบาลไทยออกมารับผิดขอโทษชดเชย
อืม อืม
ญาติวีรชนครับอาจารย์มองเรื่องยังไงฮะ
อืม อืม
ผมคิดว่านี่น้องๆเขาก็ได้ถอดบทเรียนหรือเรียนรู้จากประสบการณ์จากต่างประเทศ
อืม
อืม
จริงอยู่ว่าถ้ารัฐบาลที่ไม่พัฒนาก็บอกเฮ้ยมันเป็นเรื่องของรัฐบาลชุดนั้นผมจะไปแก้ไขได้ยังไงอ่ะเราต้องตามไปรับผิดชอบสิแต่
อืม อืม อืม
อืม
ในความเป็นจริงรัฐสมัยใหม่ก็ต้องว่าแม้รัฐบาลภายใต้รัฐบาลคุณจะเป็นรัฐบาลไหนก็ตามเนี่ยตราบใดก็ตามที่ประชาชนได้รับผลกระทบด้วยความเดือดร้อนเนี่ย
ครับ
ท่านต้องยอมรับต้องเปิดใจอาจจะมีการยืนยันดูอย่างกรณีเกาหลีใต้
อืม
การเอาผิดอดีตประธานาธิบดี ชุนเดวานลูแตวูที่เป็นเกี่ยวข้องผู้นำเผด็จการที่นำไปสู่การสังหารหมู่ประชาชนที่เมืองกวางจูในปี 2522 เนี่ย
ครับ
ผ่านพ้นไป 30 กว่าปีเขาเอาผู้นำมาพิพากษาคดีได้
อืม
แต่ท้ายสุดเนี่ยเขาก็ติดคุกแบบประเดี๋ยวประดาวนะแต่
อ่า
อย่างน้อยมันก็ทำให้กฎหมายมันเกิดความเคารพว่า
อืม
มันไม่มีใครเป็นคนผิดที่ลอยนวล
อืม
จะยิ่งใหญ่มี connection มากมายขนาดไหนก็ไม่มีสามารถลอยนวลได้เพียงแต่ว่าประชาชนบอกเฮ้ยมันเป็นบทลงโทษที่ยังไม่สาแก่ใจยังไม่สาแก่ใจแต่
อืม อืม
ประธานาธิบดีที่คนที่ประกาศอภัยโทษให้กับผู้นำสองเผด็จการเกาหลีใต้
ครับ อืม
คือประธานาธิบดีคิมแดจุง
อืม
คิมแดจุงก็เคยเป็นนักโทษเป็นผู้นำนักศึกษาที่ถูกลงโทษถูกทารุณนะครับ
อืม
ถูกทรมานร่างกายเนี่ย
อืม
มันทำให้ทุกคนบอกว่าตัวคนที่ได้ผลกระทบเป็นคนที่เปิดทางการให้อภัยเสียเองเนี่ย
อืม อ่า
สังคมเกาหลีใต้ก็พอยอมรับได้แต่
พอยอมรับอืม
ก็ไม่รู้จะพูด ไม่พูดอะไรคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเขายอมรับเอง
อืม อืม
นั้นสังคมไทยเนี่ยมันต้องเรียนรู้นะครับจะเรียนรู้จากการให้เขารับผิดชอบเนี่ย
ครับ อันนี้สำคัญ อืม
นะครับเราก็ต้องมารู้ว่าเราพร้อมจะเปิดใจให้อภัยกับคนที่กระทำผิดหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมครับ ครับ
อืมนะฮะอ่ะนะครับ
แล้วเรื่องของพัฒนาการทางประชาธิปไตยครับอาจารย์ครับพัฒนาไปน้อยขนาดไหน6 ตุลา
อืม
19จนถึง6 ตุลาปีนี้ฮะเดินหน้าหรือถอยหลังหรืออยู่ที่เก่าอาจารย์นะ
45 ปีละ <laughs> อืม
ผมคิดว่าการเมืองมันอาจจะล้าหลังในระบบการเมืองในสภา
ครับ
นะครับเราอาจจะไม่เห็นมีอะไรมากนะครับเป็นการสะสมจำนวนตัวเลขคณิตศาสตร์ทางการเมือง
อืม เหมือนเดิมอืม
การ พัฒนาการการไฮบริดของพรรคทหาร
อืม
ที่มาในรูปแบบมีรัฐธรรมนูญเป็น
ครับ
เครื่องมือในการสร้างความชอบธรรม
อืม
แต่
ครับ
ความล้าหลังของการสภาเนี่ยแต่ผู้คนความคิดยกระดับแล้วเดี๋ยวนี้สิครับลองไปดู
อืม
แม่ค้าแม่ขาย
อืม
เขาก็ดูพูดคุยเรื่องสนทนาปัญหาบ้านเมืองกัน
เออ
นะค่าครองชีพพูดง่ายๆว่าทำการเมืองบ้านเรามันไม่ใช่ว่าทำการเมืองแบบไพร่ฟ้าไงเฮ้ยไอ้เรื่องการเมืองเรื่องรัฐธรรมนูญเป็นของนักการเมืองเป็นของผู้ปกครอง
อ่า ไม่ใช่อีกต่อไปแล้วอืม
ประชาชนไม่เกี่ยวเอ๊ะ
อืม
มันคือการประชาธิปไตยอย่างมีส่วนร่วมที่ประชาชนต้องการตรวจสอบเห็นใช่ไหมฮะว่า
อืม
เราเห็นหลายอย่างแม้กระทั่งเรื่องวัคซีนเรื่อง ATK เรื่องชุดตรวจต่างๆเนี่ยประชาชนก็มาออกมาวิพากษ์วิจารณ์นี่คือการขับเคลื่อนภาคประชาชน
ครับ อืม อืม พอเรา
แต่การจะตีกินบอกเอ้ย มีอะไรไปก็ใช้ไปเถอะนะฉีดไปเถอะมันไม่ใช่ถูกไหมครับ
ไม่ใช่ละอืมใช่
ประชาชนบอกเฮ้ยจริงเหรอ
อืม
เนี่ยประเทศนู้นประเทศนี้เขาก็มีข้อคลาหากันอย่างนี้เนี่ยไอ้นี่ไงฝ่ายการเมืองจะต้องตื่นฝ่ายรัฐจะต้องตระหนักนะครับว่าประชาชนเขาจะกดดันเขาจะตรวจสอบตลอดเวลา
อืม ใช่ อืม
นี่ครับนี่คือพัฒนาการที่เราเห็น
อืม
ว่าประชาชนได้ยกระดับทางความคิดไปแล้วนะครับ
อืมอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะเพราะว่าแม้ว่าเราจะดูว่าเอ๊ะรัฐบาลก็เหมือนเหมือนเดิมๆแต่เอาเข้าจริงๆแล้วประชาชนเราไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะเราก็ยกระดับของเรากันขึ้นมาเรื่อยๆก็อย่างที่บอกนะฮะบางที
ใช่ครับ
รัฐบาลก็อาจจะมองว่าเออฉันทำอะไรก็ได้ฉันมีสิทธิ์ฉันมีอำนาจอะไรต่างๆแต่ชาวบ้านเขาไม่ได้มองแบบนั้นอีกต่อไปแล้วเขาสามารถที่จะมาพูดคุยเขาสามารถที่จะเอามาจนถึงบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะไปกดดันให้
ครับ
ไปถึงการทำงานของรัฐบาลได้เลยเนี่ยนะแต่ว่า มันก็อย่างที่ว่าแหละถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนได้ถึงตรงหัวตรงนั้นได้มันก็ยิ่งจะเป็นการดีต่อสังคมนะอาจารย์เนาะอือหือ อืม
ถูกต้องครับถูกต้องครับใช่ครับ
ครับผมอ่ะนะครับวันนี้ก็พอสมควรครับอาจารย์ครับนะแล้วก็มีอะไรก็ต้องนี่ละสอบทานอาจารย์นี่แหละมาให้ความรู้กับพวกเราผู้ฟัง100.5ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับอาจารย์ครับผม
ครับครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผมครับ
ครับ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ